อีกเดี๋ยวหนึ่งคนเป่าลูกโป่งนักเต้นออกมาแล้วไม่นาน
ยอด
อ้าวนักเต้นพร้อมเดี๋ยวเราไปดูนักเต้นกันดีกว่าค่ะ
ด่าไปแล้วเหรอ
นักเต้น
เดี๋ยวรู้ต้องขึ้นทางด่วนน้ำก็ไม่เตรียมพวกคุณเอ้ย
พร้อมยัง พูดดิ
เป็นเจ้าหน้าที่ทางด่วนโค่นใส่เลย
ฮัลโหลครับวันนี้ผมคือนักเต้นครับตอนนี้นักเต้นแก่แล้วนะครับเนี่ย
หวยไม่ถูก
แล้วนักเป่าลูกโป่งเหรอคะ
โอ้นักเป่าลูกโป่งยังไม่แก่เลยครับตอนตอน
ฉันคือนักเต้นสวัสดีฉันคือนักเต้น
ตอน โอ้
ได้ค่ะนักเป่าลูกโป่ง
ผม นักเป่าลูกโป่งครับผมชื่อเอสผมชื่อเอเลนยิเกอร์พระเอกตูดเหม็น
ลอยไปด้วยกันนั่นแหละทั้งคู่เลย
เดี๋ยวผมพาไปดูเท้าแม่ผมนะครับ โคตรเหม็นบอกให้
ลอยกับตะแก้วไปเลย
ผมจะไปพาไปไปดูไอ้นี่นะครับพาโอ้ยอะไร
พ่อมึงนี่นะ
อะไรนะโอ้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 ผมจะพาไป
เออ
สู่หายนะ
แกก็ระวังหลังไว้ดีๆแล้วกัน
โอ้ นี่เขาพามาสู่หายนะ
ตัว
ชัดๆเดี๋ยวเอาพามา พาพามาสู่หายนะชัดๆหายนะจริงๆนะเนี่ย
เป็นไรหนูยอม
อือหือ หายนะของหายนะเออบอกให้ว่าหายนะ
ไปแค่ตัวนะพี่ไปแค่แก้วเนี่ย
โอ้ เข้าไปในพายุก่อนโอ้โอ้ยลูกแก้วลูกแก้วเฮ้ยเจอแล้ว อะไรอ่ะ ฮะ ที่สุดแล้วก็เจอ โอ้ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปที่มืด จริงๆนะทุกคนแต่อย่าอย่ามัวนะว่าผมไม่ได้พาไปที่ถ้ำผมอยู่ที่บ้านนี่แหละแต่พาไปที่มืดเฉยๆโอ้ย โอ้ยเจ็บจริง เองเองเองลองกดไป เองเอง โอ้ทุกคน โอ้ตอนนี้ผมโดนพายุพัดเข้าขนาด